วันนี้ศาลมณฑลทหารบกที่ 46 จังหวัดปัตตานีนัดฟังคำพิพากษาคดีซ้อมทรมานพลทหารวิเชียรเผือกสมจนเสียชีวิตที่ค่ายทหารจังหวัดนราธิวาสนะคะ ครอบครัวของพลทหารวิเชียรต่อสู้มาเกือบ 13 ปีค่ะ วันนี้มีตัวแทนองค์กรสิทธิมนุษยชนและครอบครัวของพลทหารวิเชียรมารอฟังคำตัดสินอยู่ด้วย ติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดมาค่ะ คุณติชิลาคะ
แม้ว่าวันนี้ศาลจะนัดฟังคำพิพากษาในคดีซ้อมทรมานพลทหารวิเชียรเสียชีวิตในค่ายทหารนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะศาลนั้นมีคำสั่งที่เลื่อนการฟังคำพิพากษาไปวันที่ 24 พฤศจิกายนปีนี้นะคะเพราะว่าคดีนั้นมีความยุ่งยากซับซ้อนค่ะ ผ่านมาเกือบ 13 ปีนะคะที่ครอบครัวของพลทหารวิเชียรเผือกสมสังกัดร.151,003 ต่อสู้เพื่อเอาผิดร้อยโทภูริศเพิกโสพลพร้อมพวกอีก 9 คนในคดีรุมซ้อมทรมานและเสียชีวิตในค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี 2554 ค่ะซึ่งวันนี้ศาลมณฑลทหารบกที่ 46 จังหวัดปัตตานีนั้นได้นัดอ่านคำพิพากษานะคะหลังเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมปีนี้ศาลได้เลื่อนอ่านคำพิพากษาออกไปโดยระบุว่ามีปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะประกอบกับศาลนั้นมีคดีต้องพิจารณาเป็นจำนวนมากจึงไม่สามารถ อ่านคำพิพากษาให้แล้วเสร็จได้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้มีตัวแทนองค์กรสิทธิมนุษยชนและครอบครัวของพลทหารวิเชียรมารอฟังคำตัดสินนะคะโดยระบุว่าอยากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่างในการลุกขึ้นสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ
อยากจะให้ทุกภาคส่วนนะครับคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน อย่างไรคือ ได้แค่ไหนเพียงไรตรงนี้นะอย่าให้มันเกินเลยไป แต่ว่าถ้าพอเกินเลยไปนี่มันจะทำให้แบบว่า อย่างไรการสูญเสีย การอย่างไร ครอบครัวของ นะครับ แล้วก็สังคมเราจะอยู่กันอย่างไรถ้าแบบว่า ฉันจะทำอะไรก็ได้ทำได้ตามใจ
การต่อสู้ในคดีนี้เกิดขึ้นหลังพลทหารวิเชียรซึ่งเป็นนักศึกษาปริญญาโทคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้นได้สมัครเกณฑ์ทหารนะคะแต่เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2554 ได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนเสียชีวิตต่อมาค่ะซึ่งสภาพศพนั้นคล้ายถูกกระแทกกับของแข็งจนฟันหักและซี่โครงเดาะนะคะและแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากไตวายเฉียบพลันค่ะจากกล้ามเนื้อได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงนะคะสร้างความกังขาให้กับครอบครัวอย่างมากค่ะเพราะว่าร่างกายของพลทหารวิเชียรนั้นมีบาดแผลหลายจุดความบอบช้ำตามร่างกายนะคะทำให้นางสาวนริศราวัลย์แก้วนพรัตน์หลานสาวนั้นได้เดินสายเข้ายื่นหนังสือให้หน่วยงานต่างๆค่ะโดยในระหว่างนั้นก็ถูกดำเนินคดีจากนายทหารคู่กรณีฟ้องร้องข้อหาหมิ่นประมาทและกระทำความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะก่อนจะถูกยกฟ้องในเวลาต่อมาค่ะ โดยนางสาวนริศราวันนั้นยังเดินหน้าต่อสู้ทั้งทางแพ่งและอาญานะคะโดยทางแพ่งนั้นได้ยื่นฟ้องกระทรวงกลาโหมกองทัพบกและสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก่อนที่ศาลนั้นจะพิพากษาเมื่อปี 2557 ให้กองทัพบกจ่ายค่าสินไหมทดแทนทางละเมิดแก่ครอบครัวประมาณ 7 ล้านบาทนะคะ ส่วนในคดีอาญาหลังการต่อสู้มานานพนักงานอัยการศาลทหารก็เป็นโจทยื่นฟ้องนายทหารทั้ง 10 นายในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 เป็นทหารไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาและฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนาค่ะ และศาลมณฑลทหารบกที่ 46 นั้นได้ประทับรับฟ้องเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2564 นะคะซึ่งระหว่างการพิจารณาของศาลนั้นทางครอบครัวได้ทำหนังสือและเอกสารสำนวนคดีความไปยังศาลเพิ่มเติมนะคะเนื่องจากเห็นว่าความผิดฐานร่วมกันฆ่าโดยไม่ได้เจตนานั้นมีโทษสถานเบาจึงขอให้พิจารณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 290 และ 83 ร่วมกันทำร้ายร่างกายโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้ายจนเป็นเหตุให้แก่ถึงความตายนะคะที่มีโทษสถานหนักกว่าค่ะซึ่งวันนี้ศาลนัดฟังคำพิพากษานะคะก่อนจะมีคำสั่งเลื่อนฟังคำพิพากษาไปวันที่ 24 พฤศจิกายนปีนี้ซึ่งถือเป็นการเลื่อนครั้งที่ 2 ค่ะ ทั้งนี้ระเบียบวิธีพิจารณาของศาลทหารวันนี้ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะคะเนื่องจากศาลทหารนั้นจะพิจารณาชั้นเดียวและจะไม่สามารถอุทธรณ์หรือว่าฎีกาได้ค่ะ แม้ว่าวันนี้นะคะในส่วนของศาลนั้นได้มีการเลื่อนการพิจารณาไปวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะแต่ว่าในส่วนของครอบครัวยืนยันนะคะว่ายังคงเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ